ปี 2025 Honda Civic กลับมาอีกครั้งกับการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นและโดดเด่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม การออกแบบภายนอกมีความทันสมัยสปอร์ตและมีความหรูหรามากขึ้นช่วยเสริมบุคลิกให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว โดยในรุ่นปีนี้ Civic ได้รับการปรับดีไซน์กระจังหน้า ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางพร้อมกันชนหน้าที่มีมิติยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดแบบมินิมอลแต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยวทุกมุมมอง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้โดดเด่นยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Civic ปี 2025 ถูกออกแบบให้เน้นความกว้างขวาง สะดวกสบายและดูพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงพร้อมระบบอุ่นเบาะในบางรุ่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพจากลำโพงหอไลจุดรอบห้องโดยสาร และพอร์ต USB ที่กระจายไว้อย่างเหมาะสมเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านสมรรถนะ Civic 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 180 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ การขับขี่ตอบสนองได้ฉับไวโดยเฉพาะในโหมดสปอร์ตช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นแม้ในทางโค้งหรือถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกและพวงมาลัยให้ความมั่นใจในทุกจังหวะการควบคุมทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นเรื่องเพลิดเพลิน สำหรับระบบความปลอดภัย Civic 2025 ก็ไม่น้อยหน้าใครมาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing ที่ครอบคลุมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบเตือนการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ รวมถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน Honda ยังเตรียมเวอร์ชันไฮบริดสำหรับบางตลาด ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นทั้งในด้านแรงบิดและการประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขับรถในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน อีกทั้งยังลดการปล่อยมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญในปัจจุบัน สำหรับด้านเทคโนโลยี Civic 2025 ได้รวมเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาอย่างครบครัน ทั้งระบบควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟนที่สามารถสตาร์ทรถ ล็อกหรือปลดล็อกรถและตรวจสอบสถานะของรถได้จากระยะไกล ระบบช่วยจอดอัตโนมัติในบางรุ่น รวมถึงระบบนำทาง GPS ที่แม่นยำและใช้งานง่ายพร้อมอัปเดตแบบ OTA ที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ การจัดวางที่นั่งและพื้นที่ภายใน Civic ยังคงความโดดเด่นโดยเฉพาะเบาะหลังที่มีพื้นที่วางขากว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานแบบครอบครัว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหลายใบ หรือของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน ทำให้ Civic เป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งคนโสด วัยทำงานหรือแม้แต่ครอบครัวขนาดเล็ก สรุปแล้ว Honda Civic 2025 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถคอมแพคที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านดีไซน์สมรรถนะความประหยัดเทคโนโลยี หรือระบบความปลอดภัยทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งดูดี ขับสนุกและคุ้มค่าในระยะยาว อย่าลืมกดติดตาม MVP Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า